Zombie Apocalypse.
โอเคครับยินดีต้อนรับสู่ Moozing Channel ก็วันนี้ผมมาขี่รถเล่นกับกลุ่ม2ล้อจังหวัดตราดนะ ก็ตอนนี้มี Xmax มาแค่4คันเองแล้วก็มีกลุ่มบิ๊กไบค์กับ2จังหวะเขาได้นำไปล่วงหน้าก่อนแล้ว ก็วันนี้ก็มากันหลายคันอยู่นะเส้นทางที่ผมกำลังจะไปก็จะไปเที่ยวแหลมสิงห์จังหวัดจันทร์นะครับ จะไปเที่ยวสะพานแหลมสิงห์อาจจะยาวจนไปถึง เนินนางพญานะครับ เขากลุ่ม2จังหวะเขาล่วงหน้าไปสักพักแล้ว ผมออกตัวกันทีหลังก็เลยตามเขาไม่ทันกัน นี่ครับมากัน4คัน Xmax นะ รถผมเดิมๆตามเขาหลังสุดเลย คันข้างหน้าผมก็ไล่ข้างโอเพ่น อีก2คันข้างหน้าสีแดงกับสีขาว คันนั้นสองคันนั้นไล่ลูกโตมาครับทำลูกโตมา เสียงแน่นๆเลย โอ้ยเกือบแล้วครับเบียร์ด่าง เจอรถกระบะเบี่ยงซ้ายมาเมื่อกี้ เกือบฉีกตัวออกมาไม่ทัน รถเดิมๆก็ลังท้ายอย่างเงี้ยครับ จากที่ผมลองมาเมื่อกี้ ดูดลมนะเดิมๆได้ประมาณ160หน้าไมล์นะ160ดูดลม แต่ถ้านั่งชนลมได้ประมาณ155เนี่ยผมบิดหมดแล้วนะสุดแล้วนะ ต้องดูดลมก็อย่างเดียวเลย ตามไม่ทัน โอ้กลุ่ม2จังหวะที่หายไปเลย น่าจะถึงที่หมายปลายทางกันไปแล้ว เนี่ยผมบิดหมดแล้วนะเขายังบิดกันกระแทกนิดเดียวยังได้ไปได้ต่อเยอะเลยนะไปแล้วนะ โอ้โหแรงจริงๆ เนี่ยครับ160แต่ผมต้องไปโดนข้างโอเพ่นหน่อยซะแล้ว เอาให้ถึงตัวที วันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็รถก็จะเยอะเป็นพิเศษหน่อยนะ วันนี้ กว่าผมจะเปิดคลิปได้ก็มาสักครึ่งทางแล้ว ไม่ได้เปิดคลิปตั้งแต่ตอนออกตัว ก็ตอนแรกนึกว่ากลุ่มสองจังหวะเขาจะรออยู่ปลายทางกลางทาง เราค่อยเปิดคลิปแต่พอมาได้กลางทางแล้วยังไม่เจอเลย ผมก็เลย เปิดคลิปเลยดีกว่าเดี๋ยวไม่ทันการ เนี่ยครับ สำหรับผมนี่โอ้โหขี่ยางเดิมขี่ลำบากมากเลยนะเวลาเทโค้งอ่ะมันรู้สึกสำหรับผมนี่รู้สึกสายๆเลยอ่ะมันเหมือนจะสะบัด อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะต้องเปลี่ยนนี่คือยางแล้วก็ใส่กันสะบัด ผมรู้สึกว่าหน้ามันเบาเบาเยอะเลย Xmax อ่ะ เนี่ยครับผมกำลังจะถึงทางเข้าแหลมสิงห์แล้ว ถนนเส้นนี้ก็สวยนะ ทางสะดวกเลย เหมาะสำหรับขี่กินลมชมวิวมาก เนี่ยครับถึงทางเข้าแล้ว อ้าว เจอรถขึ้นท้ายกระบะ3คันแล้ว รถน่าจะมีปัญหากันหรือเปล่า L 2คันคันอีกข้างหนึ่ง คาวาซากิ เซอร์ปิโก้ เส้นนี้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเลยนะร้านกาแฟ รีสอร์ทโรงแรมที่แบบมี สระว่ายน้ำอะไรเงี้ยครับมีเหมือนอะไรสวนน้ำเขาเรียกว่าสวนน้ำ อ๋อมีมาเพิ่มอีกคันหนึ่งเป็น Xmax สีแดงนะ น่าจะเป็นมอสอะไรแต่ง คนนี้ก็เพิ่งซื้อมา ใหม่เหมือนกัน น่าจะวันนี้น่าจะมี Xmax แค่5คันเนี่ยครับ5คันผม แต่ละคันเนี่ยทำแรงกันทั้งนั้นเลย ผมนี่ยังเดิมอยู่เลย วันนี้เลอะรถเยอะจริงๆ สู้เขาไม่ได้ดูลมเอาก็ได้วะ จังหวัดตราดยังมี Xmax ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ ยังมีจำนวนยังแค่ไม่กี่คันเอง ตอนนี้ผมก็ได้สร้างกลุ่ม Xmax ตราดขับแล้ว จะรวมกลุ่ม Xmax ในจังหวัดครับ แล้วนัด meeting พูดคุยกัน สดๆแล้วเนี่ยสดๆแล้ว ใส่ต้องก้มต่ำกว่านี้ โอ้ยเสียดายนี่แรงจริง ไม่มีคันไหนผมดูดลมได้เลยเนี่ย เลยวิ่งได้อยู่เท่านี้ ตอนนี้เรา จะถึงแหลมสิงห์แล้ว ไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางน่าจะไปที่สะพานแหลมสิงห์นะผมคิดว่า ปลายทางเขาเนี่ย ปลายทางหมายแรก โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปอีกที่นึง กำลังจะย้ายไปหาที่ถ่ายรูปอีกที่หนึ่งนะ ในวันนี้มี 650 ขี่มาเที่ยวด้วยอีกหนึ่งคัน อยากเอาไอ้หนูแดงมาขี่นะวันนี้ อ้าวแวะ หาก๋วยเตี๋ยวกินหรือไงนะซอยนี้ อ้าวหมา เหมือนกำลังจะข้ามถนนนะแต่ข้ามไม่ได้ รถวิ่งเยอะ เส้นทางนี้ผมก็ไม่เคยมาเลยนะไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนกันน่าจะไปเส้นริมล้อริมทะเลหรือเปล่า ตรงนี้ ไม่เคยมาเลย ว้าวมีกลุ่มรถนี่ด้วยกลุ่มรถเล็ก โอ้ยรถดิฟ อย่างเท่ โคตรน่ารักเลย ผมเพิ่ง มาครั้งที่นี่ครั้งแรกเลยนะตรงเนี้ย บรรยากาศดีเลย โอเคตอนนี้ก็กำลังจะใกล้กลับกันแล้วนะ ปีบางคันเขาก็ กลับไปที่จุดเดิมแล้วจะขึ้นไปถ่ายรูปอีกทีนึงแล้วก็ จะกลับแล้ว โอ้ยสองสาว อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเวฟกับกลุ่ม PCX นะกลุ่มเมื่อกี้ ตอนนี้ก็กำลังจะกลับกันแล้วนะ หลังจากนี้จะเป็นไงเดี๋ยวก็ไปดูกันเลย โอเคเดี๋ยวไปกันต่อแล้วนะ ท้ายขบวนมาถึงกันแล้ว ไปแล้ว Xmax 5 Open ไปแล้ว 005 Open เลย โอ้ยแรงๆกันเลย ไปแล้วนะ แต่ตอนนี้ก็เราก็มาถึงจังหวัดตราดแล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านแล้วครับ ผมขี่ไปแป๊บหนึ่งผมจะปิดคลิปแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ก็ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ก็ถ้าวันนี้ขับรถไม่สุภาพหรือดูไม่ดียังไงวันนี้ก็ขอโทษอภัยด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ